มะม่วงสองลูกสี่สิบโครน สี่สิบโครนคือ อ่า ร้อยยี่สิบบาทค่ะทุกคน มะม่วง สุกไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ แบบค่อนข้างจะสุกนะ แบบเนื้อเหลืองๆฉ่ำๆ เอามะม่วงไปแพ็คหนึ่งนะคะทุกคน มาดูกัน นี่มะม่วงลูกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชิมค่ะ เนื้อจะแบบว่า ฉ่ำๆมาก หน้าตาเขาอ่ะเหมือนแก้วขมิ้นเมืองไทย แต่รสชาติไม่ใช่เลยนะคะ แก้วขมิ้นเมืองไทยอร่อยกว่าเยอะ มะม่วงเมืองนอกเนี่ย รสชาติเขาจะเบาไปทางจืดค่ะ เปรี้ยวจืดๆ หวะหวานจืดๆ <laughs> ของเมืองไทยเนี่ยจะอร่อยกว่านะคะทุกคน ขออนุญาตไปล้างก่อนค่ะ แล้วเราก็กินกับ น้ำจิ้มแบบ ข้าวคั่วนะคะ นี่ น้ำจิ้มข้าวคั่ว หรือเรียกว่า พริก ปลาร้า <laughs> กินแบบก้อยนะคะทุกคน มา ลุย นี่เลยจ้า อื้อหือหอมกลิ่นปลาร้ามาก อื้อหือ ก็คือเปรี้ยวไม่เปรี้ยวมาก หวานไม่หวานมากนะคะ แบบกำลังกินอร่อยอร่อย กินด้วยมือเลยนะ <sighs> ฟิน มะม่วงหนึ่งลูกก็ยี่สิบโครน ประมาณเจ็ดสิบบาทได้ กินบ่อยอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะลูกละเจ็ดสิบบาทก็ตาม แต่ถ้าเป็นมะม่วงมาจากเมืองไทยสู้ไม่ไหวนะคะทุกคน เคยไปซื้อน้ำดอกไม้ลูกหนึ่ง เพราะว่าเพื่อนอยากกินยำมะม่วงค่ะ ก็เลยให้ทุกคนรวมเงินกันไปซื้อแล้วเราเป็นคนไปซื้อน้ำดอกไม้ลูกหนึ่งเจ็ดสิบห้าโครน ลูกละสองร้อยห้าสิบบาท ลูกก็เท่าๆกันเนี่ยแหละค่ะ แพงแต่ว่าเปรี้ยวจริงหอมจริงอร่อยจริงนะคะ อืม ส่วนอันนี้กินให้หายอยากค่ะ สีสวยมาก